สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้แฟนธอมโดรนเกษตรพามาดูวิธีการเลือกซื้อฝาถังน้ำยากันค่ะสำหรับฝาถังน้ำยาที่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน เรามาดูที่รูปแบบแรกค่ะ รูปแบบแรกจะมีคล้ายๆ รูปก้นหอยอยู่ตรงกลางฝานะคะ ลักษณะก้นหอยตรงบริเวณนี้ จะใช้กับรุ่นของ T สิบ และ T สามสิบ ค่ะ จะเป็นลักษณะก้นหอยแบบนี้นะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ไม่มีก้นหอยอยู่บริเวณตรงกลางฝาค่ะสำหรับลักษณะนี้จะใช้กับรุ่น T ยี่สิบ P T สี่สิบ T ยี่สิบห้า และ T ห้าสิบ นั่นเองค่ะสำหรับลักษณะแบบนี้นะคะใช้ได้ สี่ รุ่นด้วยกันนั่นเองค่ะ และเช่นเคยนะคะ สั่งซื้ออะไหล่โดรนเกษตรราคาโดนใจกับเราค่ะแฟนธอมโดรนเกษตร หากไม่มั่นใจรุ่นและอะไหล่สำหรับการใช้งานของรุ่นนั้น ทักแอดมินมาก่อนได้เลยค่ะ ยินดีดูแลค่ะ